สวัสดีครับ ผมชื่อนาย SONGKRANMA หากาญนะครับ วันนี้จะมาร้องเพลงอย่าลืมกรุงชิงนะครับ ภาพนี้ก็คือภาพนักร้องต้นฉบับนะครับ คุณแตน อรอุมา ซึ่งเธอได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ผมจะมาร้องเพลงแก้นะครับ ซึ่งได้ นำ ท่อนไปแก้เป็นเวอร์ชั่นผู้ชายเองนะครับ ท่านใดที่ อยากจะฟังก็มารับฟังกันได้ครับ อย่าลืมกรุงชิง อย่าลืมทุกสิ่งที่เคยทำ อย่าลืมบ่าวนบพี่ตำ อย่าลืมน้ำคำที่เอ่ย อย่าลืมลูกเรียง อย่าลืมลูกเนียง อย่าลืมน้ำเคย อย่าลืมหลงดงขี้เตย อย่าลืมคนเคยช่วยแก อย่าลืมพรอกยาง อย่าลืมส้มปรางส้มปริง อย่าลืมลูกโพ ลูกพิง อย่าลืมลิงปิงส้มแซ อย่าลืมลูกเมาอย่าลืมกลิ่นเบาที่เศร้าเคยแค่ อย่าลืมเรื่องตายคนแส เล่หมอกเคยแลด้วยกันสองคน ไปอยู่เมืองไกล อย่าหายเหมือนกับเขาว่า คนบ้านเราพอเลยทาลา ทำท่าที่ลืมตัวตน ไปดีตาสาวคนทับน้ำเต้าคอยเฝ้ารอพ้น แดกนอบมีดีในตน ทุกคนอวยชัยให้พร อย่าลืมคั่วกลิ้ง อย่าลืมกรุงชิงกรุงชัง อย่าลืมกรุงนิ้งกรุงนาง อย่าลืมเสียงข้างในทอน ถ้าอยู่ไม่ได้ให้ลบกลับใต้ กลับมาเมืองคอน ทวดโหนมันมีแต่อาทรรีบกลับมานอนทำหง ดง เดิ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงอย่าลืมกรุงชิงนะครับ เพลงนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เวลาฟังมันก็กินใจนะครับ เนื้อหาเพลงก็ประมาณว่า คนที่มาทำงานในเมืองหลวงก็ให้กลับบ้านนะครับ อย่าลืม ถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง อย่าลืม อาหาร อย่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบรรยากาศ แล้วก็มีสถานที่ในเนื้อเพลงก็คือน้ำตกกรุงชิงนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยมากในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็สามารถไปเที่ยวกันได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ ขอบคุณครับ